กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่ากว้างใหญ่และสงบสุขแห่งหนึ่ง มีสัตว์มากมายอาศัยอยู่ด้วยกัน โดยมีสิงโตเป็นผู้ปกครองป่า โอ้โห วันนี้อากาศดีจัง เดี๋ยวเราต้องเดินสำรวจป่าสักหน่อยแล้ว สัตว์ต่างๆในป่าของเราป่านนี้อาศัยสงบสุขกันดีเหมือนเดิมไหมนะ ว่าแล้วสิงโตก็เดินเข้าไปในป่าในที่สุด ในขณะนั้นเองก็ได้มีกระต่ายขาวตัวหนึ่ง กำลังเดินเล่นอยู่ในป่าพอดี สักพักมันก็เกิดง่วงนอนขึ้นมา โอ้โห อากาศดีจังเลย เดี๋ยวเราแอบหลับสักงีบก่อนแล้วกัน ว่าแล้วเจ้ากระต่ายก็ค่อยๆกระโดดเข้าไปหลับอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ขณะที่กระต่ายกำลังนอนหลับอย่างมีความสุขนั้น เกิดมีลมพัดมาอย่างแรงทำให้ผลไม้ตกลงมา ตรงที่มันนอนหลับทันที กระต่ายขาวตกใจ ลุกขึ้นร้องดังทันทีว่า ตายแล้วตายแล้ว ฟ้าถล่มตายแล้วฟ้าถล่มทำยังไงดี โอ๊ยทำยังไงทำยังไงดีเนี่ย แผ่นดินกำลังจะไหว เดี๋ยวเราต้องไปบอกเพื่อนๆในป่าแล้วแหละ ว่าแล้วเจ้ากระต่ายก็วิ่งเข้าไปหาเพื่อนๆในป่า ตายแล้วตายแล้ว ฟ้าถล่มจ้า ฟ้าถล่มรีบหนีกันเร็ว สัตว์ในป่าเมื่อได้ยินเสียงกระต่ายบอกฟ้าถล่ม ทุกตัวต่างก็ตกใจ ใช่เหรอเจ้ากระต่าย ใช่แล้ว เมื่อกี้ข้าหลับอยู่ดีๆ ฟ้าถล่มโครมลงมาเลย พวกเจ้ารีบหนีกันไปได้แล้วไปเร็วๆ ฟ้าถล่มข้าต้องรีบกลับไปบอกพ่อกับแม่ข้าแล้ว ข้าด้วย ข้าด้วย ข้าก็ด้วย เร็วๆรีบไป เดี๋ยวฉันกลับไปบอกแม่ฉันก่อนนะ เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกไป รีบไปกันเร็วๆ สัตว์ทุกตัวต่างก็วิ่งกันแบบไม่คิดชีวิต ฟ้าถล่มแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย ฟ้าถล่มจ้า ฟ้าถล่มแล้ว ฟ้าถล่มแล้วจ้า ฟ้าถล่มแล้ว ฟ้าถล่มฟ้าถล่ม สัตว์ทุกตัวต่างก็วิ่งตะโกนไปวิ่งหนีไปแบบไม่คิดชีวิต ขณะที่สัตว์ป่าทั้งหลายแตกตื่นตกใจ สิงโตเจ้าป่าก็ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายจึงเอะใจหยุดถามสัตว์เหล่านี้ทันที เอเสียงอะไรเนี่ย เอะอะโวยวายกันลั่นป่าเชียว ฟ้าถล่มจ้าฟ้าถล่มฟ้ากำลังถล่มแล้ว ฟ้าที่ไหนจะถล่ม ฟ้ากำลังถล่ม ฟ้าถล่มช่วยด้วยท่าน ไหนเจ้าอธิบายมาสิ ทำไมถึงบอกว่าฟ้าถล่ม คืออย่างนี้ท่าน พวกข้ากำลังเล่นกันอยู่ในป่า เจ้ากระต่ายเนี่ยก็ได้มาบอกพวกข้าว่าฟ้าถล่ม พวกเราอะกำลังจะหนีไปด้วยกัน หนีไปด้วยกันเถอะท่าน โอ้ เจ้ากระต่ายใช่ไหม มาพอดีเลย ไหนมาบอกข้าทีสิ จริงๆท่าน มันถล่มอยู่ตรงนี้แหละ พาข้าไปดู พวกเจ้าอยู่กันเฉยๆก่อน อย่าเพิ่งเอะอะโวยวาย กระต่ายก็ได้พาสิงโตเจ้าป่าและสัตว์อื่นๆ ไปดูตรงที่มันบอกว่ามีฟ้าถล่ม ตามข้ามา ตามข้ามา เอาไป ตามมันไป ตามข้ามา ตามข้ามา กระต่ายก็ได้พาสิงโตเจ้าป่าและสัตว์อื่นๆ ไปดูตรงที่มันบอกว่ามีฟ้าถล่ม นี่ไงท่าน ตรงนี้แหละที่ข้าบอกว่ามีฟ้าถล่ม สิงโตเจ้าป่าได้มองไปตามที่บริเวณนั้น ไหนข้าไม่เห็นจะมีฟ้าถล่มตรงไหนเลย เห็นมีแต่ผลไม้เนี่ย เจ้ากระต่าย เจ้ากระต่ายมองซ้ายแล้วก็มองขวา ก็เห็นอย่างที่สิงโตบอกจริงๆ เออ ข้าว่านะ สงสัยข้าจะเข้าใจผิดแหละ เอาเจ้ากระต่าย ทำไมเจ้าพูดแบบนั้นล่ะ เจ้าหนูพูดขึ้น ข้าก็ไม่รู้จริงๆนี่นา ข้าได้ยินเสียงตุ๊บ ข้าก็ตกใจสิ โอ้ย อย่างนี้เขาก็เดือดร้อนกันหมดนะสิ เจ้ากระต่ายนี่ อะไรของเจ้า นั่นไงเจ้ากระต่าย เจ้านี่ตกใจตื่นตูมไม่เข้าเรื่อง เห็นไหม นี่คนอื่นเขาเดือดร้อนกันหมดทั้งป่าแล้ว ข้าขอโทษ ข้าไม่ได้ตั้งใจ เฮ้ย แล้วข้าจะทำโทษเจ้ายังไงนี่เจ้ากระต่าย ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนกันไปหมดทั้งป่าแล้ว เฮ้ย เหนื่อยใจกับเจ้าจริงๆ คราวหลังเจ้าจะทำอะไรให้ระวังดีๆนะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่ควรเชื่อในสิ่งที่เขาเล่าต่อๆกันมา จนกว่าจะได้ใช้สติปัญญาไตร่ตรอง